สวัสดีครับ ผมไบร์ท ศรีราชานะครับ วันนี้ผมมาเป็นพิธีกรรับเชิญของ Snooker Society นะครับ มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับไม้คิวของพี่มิงค์ สระบุรีครับผม มิงค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จะมา ขอสัมภาษณ์ไม้คิวหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็คิวตัวนี้ของยี่ห้ออะไรครับ
ก็เป็นของจอห์นปารีสนะคะ จากอังกฤษค่ะ
ตัวนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้ก็เริ่มใช้มาประมาณ 4 ปีค่ะ
เวลาแทงแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ feel ดีไหมครับ
ก็ดีนะคะน้ำหนักคือตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าความยาวประมาณ 56 ครึ่ง แล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ 17.8 แต่ว่าเวลาถือมันก็ไม่ได้แบบไม่หนักมาก
ไม่หนักนะ
แสดงว่าแบบ balance มันดี balance ก็อยู่ที่ประมาณ 41 ค่ะ แล้วก็หัวอยู่ที่ 9.5 แล้วก็ด้ามอยู่ที่ 31
ตัวนี้
30
เป็นคิวตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
น่าจะเท่าที่จำได้นะคะ น่าจะตัวที่ 3 ค่ะ
ก่อนหน้านั้นพี่มิงใช้ของอะไรมาครับ
ตัวแรกเนี่ยจำไม่ได้เลยเพราะตอนนั้นเด็กมาก แล้วก็พอเริ่มแทงเป็นก็ได้เริ่มได้ไปใช้แม็กซิมัสอะค่ะ แล้วก็มาเป็นตัวนี้เลยหลังจากใช้แม็กซิมัส
อ๋อ อืม แล้วตัวนี้เคยผ่านการแข่งขันมากี่แมตช์แล้วครับ
ก็นับไม่ถ้วนเลยค่ะ ก็แข่งมาตลอด 4 ปี ก็แข่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็แข่งมาเยอะเหมือนกัน
วันนี้นี่ถูกใจเลยใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะ เพราะว่าคิวก็มันมีเวลาของมัน
หมดสภาพไปตามเวลานะครับ
ใช่ใช่
คิวตัวนี้นี่เคยผ่าน Crucible มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ ตอนนั้นได้รับเชิญ สี่คนที่เป็นระดับโลกอาชีพของผู้หญิงนะคะ แล้วก็เขา ได้เชิญไปเล่นใน Crucible ก็เลยเอาคิวตัวนี้แหละค่ะไปแทงใน Crucible
อ๋อ นี่ในกล่องคิวของพี่มิงมีอะไรบ้างครับ
ก็ มี ด้ามยาวนะคะ แล้วก็มีด้ามสั้นอันนี้นะคะ เพราะว่าทำไมถึงต้องหนูจะมีต้องบอกก่อนเลยว่าหนูจะมีด้ามสั้น2อัน ทำไมถึงต้องมีอันนี้ เพราะว่าอันนี้มันมีตูดที่ต่อได้ข้างหลัง คือมันจะได้ยาวยาวขึ้นใช่
ยาวขึ้นนะ
แล้วก็จะเป็นอันสั้นอันหนึ่งค่ะ ที่ไว้แบบว่าลูกแบบว่าเอื้อมอีกนิดเดียวไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้อันนี้ต่อแล้วก็อันนี้จะเป็นที่แต่งหัวคิวค่ะ แล้วก็อันนี้เหมือน ใช้เสียบเลสแล้วก็เอาคิววางตรงนี้ได้ อันนี้จะแปลกๆหน่อยใช่
เวลาลูกแดงอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบเหมือนไม่ต้องใช้เลสโก่ง
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินก็เปลี่ยนหัวคิวได้เลย แล้วก็มีช็อค ค่ะ
อันนี้จะเป็นเกลียวเฉพาะของจอห์นปารีสเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คือเกลียวของมันเนี่ยจะไม่เหมือนเกลียวทั่วไปค่ะ มันจะเป็นแบบ อ้วนๆหน่อยๆใช่
นี่พี่มิงใช้หัวคิวของยี่ห้ออะไรครับ
จริงๆ ตอนนี้ใช้ Century อยู่ค่ะ แต่ว่าคือที่พกไว้ก็จะมีทั้ง Century แล้วก็ของกวางจอนะคะ
อ๋อ
ก็ในหัวก็จะเป็น Century ด้วยแล้วก็กวางด้วย
พี่ชอบอันไหนมากกว่ากันนะ
ถ้าตอนนี้น่าจะชอบ Century มากกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ได้เริ่มใช้ Century แล้ว ใช่
อ๋อ นี่กล่องพี่มิงนี่ของยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ก็น่าจะจอห์นปารีสเหมือนกัน
ใช้มากี่ปีแล้วครับ
อันนี้กล่องอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมา ปีกว่าๆเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้กล่องหนัง แต่ว่ากล่องหนังมันถลอกง่าย แล้วก็สกปรกง่ายก็เลยกลับมาใช้กล่องสแตนเลส
อ๋อ
ใช่
นี่หัวคิวของพี่มิงนี่ประมาณกี่เดือนเปลี่ยนทีครับ
ต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ค่อยเปลี่ยนหัวคิวเพราะว่าเหมือนเป็นคนที่ใช้หัวคิวนานอยู่นะ บางทีก็4 ถึง 5 เดือนถึงค่อยเปลี่ยน
อ๋อ
บางทีก็เลย6 เดือนอะถึงจะเปลี่ยนบางทีก็ลืมไปแล้วด้วยว่าแบบเพิ่งเปลี่ยนไปนานเปลี่ยนไปแล้วตอนไหนอะไรเงี้ยจำไม่ได้ใช่
แล้วว่าแบบมันต้องแบบเป็น feel ประมาณไหนถึงว่าควรเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยครับพี่แบบ
ก็เริ่มแทงแล้วแบบว่า มันไม่เหมือนเดิมหรือว่าแบบเสียงคือมันจะมีความชอบส่วนตัวไม่รู้ไว้เป็นหรือเปล่านะคือพี่เนี่ยเวลาแทงหัวคิวแล้วมันจะมีเสียงแบบตึกอะไรเงี้ยคือมันได้
ครับ
feeling ประมาณนั้นใช่แต่ว่า
เสียงไม่ได้ก็เปลี่ยนนะฮะ
ใช่ประมาณนั้น
แล้วเวลามันด้านเงี้ยก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
ใช่คือเวลามันแทงแล้วมันเริ่มไม่ค่อยกินแล้วอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยน
อืมแล้วพี่นี่ใช้หัวนี้มาตลอดเลยเหรอครับหรือว่าก่อนหน้านี้มีอย่างอื่นด้วย
คือตอนแรกก็ใช้กวาง ใช้หัวกวางธรรมดาจน ช่วงหลังๆมาเปลี่ยนเป็นเซนจูรี่
อืม
ใช่แล้วก็ใช้เซนจูรี่มาก็น่าจะปีละหนึ่งปี
ลองดูแล้วแบบชอบกว่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่คือต้องบอกว่ามาตรฐานเนี่ยมันโอเคกว่าเช่นว่า คือหัวเนี่ยพอเซนจูรี่เปลี่ยนครั้งแรกแล้วพอครั้งที่สองเรามาเปลี่ยน feel มันใกล้ๆเคียงกันแต่พอเป็นกวางเนี่ยเหมือนเราต้องใช้เวลาปรับตัวเยอะกว่าใช่มันก็เลย
อ๋อ
มากลับมาใช้เซนจูรี่
แล้วคิวตัวนี้นี่เอามานี่แบบว่ามาถึงก็เป็นอย่างนี้เลยหรือว่าเอาไปทำอะไรเพิ่มไหมครับ
ก็ พี่ไม่แน่ใจว่าตอนแรกอ่ะมันยาวกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าก่อนจะมาถึงพี่นะได้ยินว่าตัดมาแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วก็ ตอนเอามาใหม่ๆก็มีไปเหลาด้ามนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรใช่มันคือมันใหญ่ไปสำหรับมือเล็กๆก็เลย
อ้วนใช่ไหม
เอาไปเหลานิดหน่อยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย
แล้วพอพี่ทำมารู้สึกว่า feel มันเปลี่ยนไหมหรือว่าก็คล้ายๆเดิม
คล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมค่ะเพราะว่า balance มันดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็เหลาลงนิดนึงไม่เยอะมาก
อ๋อ สวยเลยนะครับ
ใช่
อันนี้นี่เป็นรุ่นแบบตัวเกรดประมาณไหนของจอห์นปารีสครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นรุ่นอะไรอะสเตอร์ลิงเหรอมันมีหลายหลายแบบหลายรุ่นมากซึ่งถ้าแพงสุดไม่แน่ใจว่าจะเป็น Special หรือเปล่า แต่ว่าไม่แน่ใจว่านี้มันอยู่แบบเกรดระดับไหนเพราะว่าไม่ได้ติดตามขนาดนั้นคือว่าเขาเอามาให้เลือกแล้วแบบเราชอบอันนี้เราก็เลยเลือกอันนี้เลย
แต่งได้ก็เอาเลยนะ
ใช่
หมดแล้วเหรอ
นึกไม่ออกแล้วผมก็ถามไปเยอะแล้วลุง
ถามเกือบหมดแล้วนะ
ผมไม่รู้จะถามอะไรนะเรื่องคิวอะ
เกือบหมดแล้วนะ
โอเคงั้นก็ขอบคุณสิ แล้วก็ bye bye สวัสดี
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไรแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
บอกว่าไง
ก็ไม่มีอะไรแล้วเออก็ต้องขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณนะครับที่มาให้สัมภาษณ์เรื่องคิวแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่
อืม
ขอบคุณครับ พูดไปแล้วไง <laughs> เอ้ยก็ต้องพูดอย่างนี้ประมาณแบบว่า
อ๋อเอาเริ่มเลยไหม เออไม่มีอะไรตอนนี้ผมก็ถามไปหมดแล้วนะ
ต้องพูดประมาณแบบว่า ยังไงอะแบบว่า เออก็ หันไปหากล้องอะเสร็จปุ๊บก็หันไปหากล้องแล้วก็บอกเออก็ได้ รู้ กันแล้วนะครับอะไรอย่างนี้เนาะแบบว่า ก็ ไม่มีเออจะพูดยังไงดีวะ
ลุงจะว่าไง
อะไรครับ
ลุงว่าอย่างนี้เวลาจบจบยังไงครับลุง
จบแล้วเนี่ยจบแล้ว
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยลุง
เอาเหรอ
รอนนี่ยังหัวเราะเลย